ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile วันนี้เราก็มาอยู่ในคลิปสุ่มดีไหมโนเอลแสงหรือว่าโนเอลวัลคิรีตัวละคร 5 ดาวธาตุแสงตัว limited ตัวแรกนะครับที่มาเป็นธาตุแสงนะ และเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวละครใหม่นะครับตัวละครที่หลุดมาจาก leak นะครับผมว่ามันมีตัวไหนตัวอะไรบ้างนะครับผมและผมเชื่อว่าไอตัวละครใหม่ๆที่หลุดมาจาก leak เนี่ยหลายๆ คนก็น่าจะอยากรู้กันว่ามันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves หรือว่าเกม Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อผมก็ต้องขอฝากกิลด์ทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เอาไว้ด้วยละกัน ตอนนี้ว่างอยู่ 3 ที่นะครับ ชื่อกิลด์ก็คือ BACLA นะ ก็เป็นกิลด์ที่อยู่สบายๆนะครับ ขอเป็นแค่เข้ามา active ทุกวันก็เพียงพอแล้วนะ แล้วก็อย่าออฟไลน์เกิน 2 วันนะครับ ไม่งั้นจะโดนเตะออก ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวละครโนเอลแสงกันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้น่าสุ่มหรือเปล่านะ จริงๆไม่ต้องมาดูคลิปนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนในเกมที่เล่นเกมนี้อยู่ก็น่าจะสุ่มโนเอลแสงกันอยู่แล้วนะ เพราะตัวละครโนเอลแสงเนี่ยมันได้เปรียบตรงเรื่องธาตุที่มันมาเป็นธาตุแสงนี่แหละ การที่มาเป็นธาตุแสงนั่นก็หมายความว่าตัวละครตัวนี้จะชนะทาง 3 สีนะครับผม 3 สีแรกที่มีอยู่ในเกมก็คือสีเขียวสีแดงสีฟ้า มันจะชนะทางหมดเลยนะ เพราะตัวละครโนเอลไม่ว่าเราจะไปลง PVE หรือว่า PVP เนี่ยมันก็สามารถเคลียร์ได้หมดเลยนะครับด้วยความที่มันเป็นสายชนะทาง ทีนี้เรามาดูสกิลของตัวละครตัวนี้กันสักหน่อยละกันว่าทำอะไรได้บ้าง เริ่มกันที่สกิลแรกก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผมและหลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำการมอบ buff ลด damage ให้กับพันธมิตรที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดด้วย และที่สำคัญเลยก็คือสกิลที่ 1 อันนี้เราจะสามารถทำการเก็บ stack ได้ด้วยนะครับ stack ก็หอกมังกรทะเลครับผมถ้าเรามี 1 หอกเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเสียหายที่เราจะทำได้จากสกิลนี้เพิ่มขึ้น 40%สามารถทับซ้อนกันได้ที่ 4 stack นะครับต่อไปสกิลที่ 2 จะเป็นสกิลในการ buff ให้กับทั้งทีมนะซึ่งจะสามารถ buff ได้ 2 buff ด้วยกัน buff แรกก็จะเป็น buff ในการลดความเสียหายที่ทีมเราเนี่ยจะได้รับนะครับสูงสุดที่ 30%ในการอัพสกิลเลเวล5ส่วน buff ที่2เนี่ยก็จะเป็น buff ในการมอบค่า crit rate หรือว่าค่าต้านทาน crit 28%ให้กับพันธมิตรทั้งทีมแอนิเมชันตอนใช้สกิลก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไป ulti นะครับ ulti ก็จะมีความสามารถอยู่ 2 แบบด้วยกันนะ จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว ถ้าศัตรูมีโล่อยู่เนี่ยก็จะโดนลบโล่ออกไป ส่วนความสามารถอย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีพร้อมกับ buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ ตามจำนวนหอกแห่งมังกรทะเลที่เรามีอยู่นะ ซึ่งหอกแห่งมังกรทะเล1 stack เนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายของสกิล ulti 75%สามารถเก็บได้สูงสุดที่4 stack นะ ส่วนแอนิเมชันการโจมตีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ skill ติดตัวกันบ้างนะครับก็ skill ติดตัวเอาแบบอธิบายเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเวลาที่เราเนี่ยมีตัวละครโนเอลเป็นตัวแท้งตัวเดียวในเกม เวลาที่ตัวละครโนเอลโดนโจมตีตัวละครโนเอลเนี่ยจะได้รับ stack หอกแห่งมังกรทะเลมา1 stack ทุกครั้งที่โดนโจมตีนะก็ถ้าตัวละครตัวนี้มี4 stack นะครับผมแล้วก็ทำการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยจะทำการโจมตีทะลุอมตะนะครับเรียกว่าเถื่อนมากๆส่วน skill ประสานก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผมแล้วก็จะมอบ buff คงกระพันให้กับคู่หูที่เราประสานด้วย ทีนี้มาดูกันที่การปลดดาวกันบ้างนะครับก็หลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าตัวละครโนเอลเนี่ยต้องปลดกี่ดาวถึงจะเก่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ความสามารถของ 2 ดาวกันก่อนแล้วกัน ก็ความสามารถของ 2 ดาวนะครับถ้าในทีมเราเนี่ยจัดทีมโดยที่มีตัวละครโนเอลเป็นแท้งเพียงแค่ตัวเดียว เมื่อเริ่ม turn มาตัวละครโนเอลจะไม่สามารถโดนยั่วยุได้นะ ส่วนความสามารถ 5 ดาวนะครับถ้าเราจัดทีมโดยที่มีตัวละครโนเอลเป็นแท้งเพียงแค่ตัวเดียว เมื่อเริ่ม turn มาตัวละครโนเอลนะครับผมจะ buff คล่องตัวให้กับตัวเองนะครับ 30%นะแล้วก็จะมีการ buff เพิ่มความไวเลเวล1ให้กับตัวเองเป็นระยะเวลา1 turn คือพูดง่ายๆถ้าเราจัดแท้งเพียงแค่ตัวเดียวที่เป็นโนเอลเนี่ยเริ่ม turn มาตัวละครโนเอลมันจะเร่ง turn ขึ้นมาแล้วก็ได้ออก skill ก่อนนะ จะทำให้ตัวละครโนเอลเนี่ยเร่ง turn มา buff skill 2ให้กับทีมเราได้ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับผมว่าใครต้องการที่จะเอาตัวละครโนเอลเนี่ยไป PVP นะครับยังไงก็ต้องจัด 5 ดาว มาดูกันที่การ์ด skill ของตัวละครโนเอลแสงกันบ้างจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ใบนะครับสำหรับการ์ดของตัวละครโนเอลแสงนะ ใบแรกได้รับจากการสุ่มกับอีกใบหนึ่งก็จะได้รับมาจากการแจกฟรีก็มาดูกันที่ใบที่ได้รับจากการสุ่มก่อนเลยกันนะ ก็จะเป็นการ buff ไปที่ skill 2นะครับก็เมื่อเวลาที่เราทำการใช้ skill 2จะเป็นการเพิ่ม buff ปิดกั้นพวกสถานะผิดปกติต่างๆ แล้วก็เวลาเข้า turn เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยก็จะมีการมอบค่า HP บวก 2 ให้ด้วย ส่วน skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยเวลาที่เราทำการโจมตีศัตรูโดยที่เราเนี่ยมี stack นะครับผมหอกแห่งมังกรทะเลอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามติดยั่วยุนะ มาดูกันในส่วนของการ์ดแจกฟรีนะครับผมก็ความสามารถในการ buff skill ที่ 2 ก็จะเหมือนกันเลยนะครับก็คือ buff ในการปิดกั้นสถานะผิดปกติ แล้วก็จะมีการมอบค่า HP บวก 2 ให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่ว่า skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ skill ติดตัวของการ์ดแจกฟรีเนี่ยจะเป็นการเพิ่มนะครับผมให้โกมัน drop เยอะขึ้นที่ 1%นะแต่ถ้าอัพขึ้น 5 ดาวแล้วเนี่ยก็จะเพิ่ม 10%เลย นี่ก็จะเป็นความสามารถของตัวละครโนเอลแสงทั้งหมดที่เราควรจะต้องรู้เอาไว้นะครับผมส่วนถ้าเราต้องการปั้นให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมี damage แรงๆ ผมก็แนะนำว่าให้มีค่า MATK ค่า cri rate cri damage นะครับ cri rate เนี่ยทำขึ้นมาสักหน่อยก็ได้นะ เพราะว่าวันแรกที่ตัวละครโนเอลแสงเข้ามาในเกมเนี่ยยังไงมันก็เก่งที่สุดในเกมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะตีตัวละครโนเอลเข้าเบาลงนะ แล้วก็จะโดนตัวละครโนเอลเนี่ยตีแรงขึ้นแล้วก็ตีติด cri ง่ายขึ้นด้วย เพราะตัวละครโนเอลจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนะครับตั้งแต่วันที่มันเข้ามา จนกว่าจะถึงการมาของตัวละครธาตุมืดอย่างโซล่านะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะทำให้ตัวละครโนเอลเนี่ยดูอ่อนลงไปเวลาที่มันเจอกับตัวละครโซล่าแต่กว่าโซล่าจะเข้าก็น่าจะซีซั่นหน้านู่นแหละครับเพราะงั้นตัวละครโนเอลสุ่มเถอะครับผมคุ้มแน่นอน ทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่อง leak กันดีกว่านะครับ ก็เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทาง patch note ของทางเซิร์ฟเวอร์ Korea เนี่ยได้มีการปล่อย patch note ออกมานะ ซึ่งใน patch note ตรงนั้นก็ได้มีรูปที่เบลอไว้นะครับ ปรากฏว่ามีคนตาดีได้เข้าไปดูรูปที่เบลอไว้ แล้วก็ได้เห็นตัวละครประมาณ 3 ตัวนะครับที่มันไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวละครอย่างอัสตาร่างปีศาจที่รอบนี้เนี่ยจะมาเป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าน่ากลัวมากๆสำหรับตัวละครที่มาเป็นธาตุมืด เราได้เห็นในกรณีของตัวละครโซละไปแล้วนะและอัสตาร่างปีศาจถ้ามาเป็นร่างที่ 2 แล้วมาเป็นธาตุมืดเนี่ยผมคิดว่ายังไงยังไงก็น่าจะโหดกว่าร่างแรกอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าถ้ามาเจอกับร่างแรกมันจะสู้ร่างแรกได้หรือเปล่าเพราะว่าธาตุมืดเนี่ยมันจะแพ้ทาง 3 สีหลักก็คือสีฟ้าสีแดงสีเขียวนะ ซึ่งมันก็ต้องทำ skill ให้ over แบบโซล่านะครับคนถึงจะเล่นกันสำหรับอัสตาร่างที่ 2 หรือว่าร่างมืดที่น่าจะมาเป็นตัว limited นะครับสำหรับตัวละครอัสตานะ ส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างชาลอตร่างชุดว่ายน้ำคือจริงๆเนี่ยตัวละครชาลอตร่างชุดว่ายน้ำผมเห็นงาน art โผล่มาตั้งแต่ก่อนที่เกมจะเปิดแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่พอเกมเปิดมาช่วงที่เกมเปิดก็ไม่ได้มีตัวละครตัวนี้เข้ามาในเกมนะ แต่ว่าในซีซั่นหน้าเนี่ยตัวละครตัวนี้น่าจะมาให้เราเล่นอย่างแน่นอนนะ จะมาเป็นตัวละครซีซั่นต่อไปของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan แต่ก็ไม่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะมีคนตาดีไปเห็นตัวละครอย่างยามิร่างชุดว่ายน้ำที่ก็จะมาคู่กันในซีซั่นหน้าของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลหลุดตัวละครล่าสุดของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan นะ จริงๆมันก็จะมีตัวละครอย่างโดโรธีที่หลายๆ คนรอคอยกัน รวมถึงผมด้วยนะครับ ผมก็รอคอยหัวหน้าหน่วยแม่มดสุดน่ารักคนนี้อยู่เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาตอนไหนนะ เอาเป็นว่าใครที่รอตัวละครตัวไหนอยู่ก็ลองคอมเมนต์กันเอาไว้สักหน่อยแล้วกันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็คือ ตัวละครอัสตาที่จะมาเป็นสายมืดนะครับผมหรือว่าธาตุมืดเนี่ยมันจะสู้กับอัสตาร่างเก่าได้หรือเปล่า เพราะอัสตาร่างเก่ามันเป็นสีแดง ซึ่งสีแดงสีฟ้าสีเขียวเนี่ยมันจะชนะทางธาตุมืดนะครับแต่ว่าธาตุมืดมันชนะทางแค่ธาตุแสงธาตุเดียว
なんでこんな服を着てるかって？内緒。男。
เพราะการที่ตัวละครอัสตาร่างที่ 2 มาเป็นธาตุมืดเนี่ยมันก็น่าจะต้องทำ
なんでこんな服を着てるかって？内緒。
skill ให้ over แบบตัวละครโซละนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันสู้ตัวละครอัสตาร่างแรกไม่ได้คนก็ไม่น่าจะสุ่มกันอย่างแน่นอนนะ แต่เชื่อผมเถอะผมคิดว่าทางเกมน่าจะทำตัวละครอัสตาธาตุมืดมาโหดแน่ๆนะครับเพื่อมาดูดเงินดูดตั๋วจากผู้เล่นอย่างเราๆนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ